พายเรือ พายเรือ
พระพุทธรูปใหญ่มาก
คิดถูกแล้ว
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขี
คุ้ม คุ้ม ดีแล้วที่ขึ้นมาน่ะ
รถทางน้ำ ครับ Oh, welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขี หลายเชื้อหลายชาติ นี่แหละดินแดนเสรี สวยไหมมุมนี้ อื้อหือ สวยนะเธอ
บอกนั้นถอดเสื้อดำนะ
ตรงนั้นจะเดินขึ้นได้ เดี๋ยวพี่พาไปสัมผัส
อุ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไอ้ไบร์ทมันเคยมาเล่นถ่ายอันนั้นอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่มีน้ำไม่เฉยหน้านี้อะ
มีรถไฟด้วยเหรอ
เป็นหัวรถไฟเก่าเฉยๆ ไม่ใช่ทางจริงๆ เหมือนว่าจำลองไว้
ถ่ายลงที่ มันออกแล้ว มันจะได้ถ่ายสวยๆ แก